อ่ะสองหนุ่มคะวันนี้มาในลุคอะไรยังไงกันบ้าง
ครับผม
อ่า
ดังมาลุคอะไร
ครับดังมาในลุค Celine นะครับผมอืม
ครับผม ผมก็มาในลุคของ Dolce Gabbana นะครับ
เป็นไงคะได้ร่วมชมแฟชั่นโชว์
โหยจริงโชว์ค่อนข้างว้าวว้าวกว่าที่คิดไว้ตอนแรกเยอะเลยใช่เพราะนี่ยังบอกกับดังเลยว่าเออชุดแต่ละชุดมันแบบ
อืม จริง
winter นี้มันใส่ไม่ยากมากบ้านเราก็ใส่ได้เลยครับใช่
อืม อืม ใช่รู้สึกว่าแต่ละชุดของแต่ละโชว์แต่ละแบรนด์เนี่ยมีความ creativity มากแบบ creativity แบบเราเห็นแล้วเราแบบเอ้ย
อืม
ชุดมันแบบสีสันมากมายหลายสไตล์รู้สึกว่าน่าจะต้องเพิ่ม item เข้ามาในตู้เสื้อผ้าเราละ
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ ชุดมันเซลล์แบบโดนใจเลยใช่ใช่มันโดนครับ
ใช่เออมันโดนใจครับผมใช่
แสดงว่าปีนี้ plan หมดตัว
อ่าแผนหมดตัว
จริงๆไม่ต้อง plan นะฮะ
ก็หมดเลย <laughs> ไม่ได้
มันหมดเรื่อยๆเลยอะครับหมดทุกทริปเลยอย่างเงี้ยเออ
ไปญี่ปุ่นมาก็
ใช่
น่าจะช็อปฉ่ำเรียกว่าช็อปฉ่ำครับผมทั้งคู่เลย
ใช่ญี่ปุ่นทริปนี้ก็คือตีอะไรเขาเรียกว่าไงดูโอปะช็อปดูโอข้างกันเลยอะไรเงี้ยอยู่ไม่ทิ้งกันเลย
อืม อ่ะ ฉีดยากันไปฉีดยากันมา
ดังเอาพี่เอาพี่ฟอสเอาผมเอาอะไรเงี้ยเออ
อ่าอย่างนี้ นี่
ไหนๆพูดถึงญี่ปุ่นแล้วเนาะเป็นยังไงคะเล่าให้เราฟังหน่อยมีแบบวีรกรรมอะไรกันเยอะแยะเลยนี่ใช่ไหม
โหญี่ปุ่นนะฮะ
ได้ไหมคะ
เอาจริง
ครับ
วีรกรรมนี่มันมีนะแต่ว่า
วีรกรรมเหรอ
เดี๋ยวรอให้ในรายการ
เออ
Fully Book มันเล่าละกันเพราะจริงแบบใน
โอ
Fully Book ก็ส้นุกมากแล้วก็มีคอนเทนต์เยอะมากมีตำนานเยอะมาก
ใช่
ใช
เผื่อ่ใครไม่รู้ว่า Fully Book คืออะไรเนี่ย Fully Book จะเป็นเหมือน
ใช่ครับ เรียลลิตี้เนาะ
เรียลลิตี้ทำอาหารใช่
ทำอาหารใช่ครับที่พวกเรา6คนปะ
6 คนครับผม
6 คนครับไปเปิดร้านอาหารไทยที่นู่นนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็ได้เห็นพวกเราใน
ครับผม
mood ใหม่ๆนะครับเช่น
ใช่
เป็นเชฟเนี่ยแหละ
เป็นเชเอาจริงนะแปลกใหม่มาก
ใช่
อย่างดังเนี่ยแปลกใหม่มากว่าแบบเข้าครัวแล้วแบบทำอาหารให้หลายๆคนกินลูกค้าจริงๆกินอย่างเงี้ยเอาจริงนะแบบก็แอบตื่นเต้นกดดันนะเพราะเราแบบไม่ได้เคยทำให้ใครกินแบบเยอะขนาดนั้น
ลูกค้าอ่าใช่ อืม เข้าใจเหมือนกัน
ใช่แต่ก็ รู้สึกว่า เรื่องราวมากมายอยู่ใน่เทปนี้ <laughs> ใช่ครับผม
ใช ก็อย่างว่าเรียลลิตี้สนุกแน่นอนครับผม
แต่อยากรู้ว่าแบบแต่ละคนนะคัดเลือกกันมาจากอะไรอะทำไมมาลงตัวที่แบบพวกเราเป็นแบบ
ผมว่าครีเอทีฟรายการเขาคง produce คงแบบเห็นเคมีบางอย่างของพวกเราใช่เอาจริงวันที่ได้รู้ว่าถ่ายเนี่ยก็คือเขาวาง
อืม
scope ไว้แล้วเป็นทุกอย่างเป็น secret มากเลยนะแบบไม่รู้อะไรเลย
ใช่ อืม
นี่ยังไม่ถามงานกับพี่จอมพี่แจ็ค งานนี้คืองานอะไรทำอะไรยังไงคือเขาแบบปิดเป็นความลับมากซึ่งก็เข้าใจเหตุผลได้ว่าทำไมเขาถึงไม่บอกเพราะตอนแรกก็งงมาก
อืม อืม
ใช่ครับงานนี้คือแบบไม่รู้อะไรเลยตอนแรกใช่มันก็เลย
อืม
impact มากๆในตอนในเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะไอตอนที่เราแบบกระโจนเข้าไปเนี่ยมันก็เลย impact ใช่เพราะถ้าเรารู้ก่อนเนี่ยมัน
ใช่ มันจะไม่ตื่นเต้นไงเออ
จะไม่ตื่นเต้นใช่
จริงนี่ตื่นเต้น
เยอะครับเยอะใช่
โอ้โหเยอะเลยครับตื่นเรียกว่าตื่นเช้ามา อ่ะ spoil นิดนึงทำทุกอย่างเองหมดเลยแบบตื่นมาแบบทุกขั้นตอนตั้งแต่แบบหาวัตถุดิบเลย
อ่า ทุกขั้นตอนใช่ หาวัตถุดิบช่วยกันเสิร์ฟอะไรพวกเนี้ยทุกคนแบบช่วยกันหมดเลยครับใช่
อืม ใช่
เวลาอยู่เมืองไทยก็เป็นงานถนัดของเรา
อะไรนะครับ
อะไรนะฮะ
เวลาตอนที่อยู่เมืองไทยเราก็เป็นงานถนัดไหม
อ่า
ผมว่าน่าจะถนัดเรื่องกินมาก
ถนัดเรื่องกินมากกว่าใช่ส่วนใหญ่เรากินแล้วเราก็เอออร่อยจังเลยอร่อยจังเลยตอนนี้พอไปทำเองมันก็มีความแบบ
<laughs> ใช่
<tsk> มันมีความคาดหวังเหมือนกันว่าเออเราต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ อืม
มีการแบ่งตำแหน่งไหมว่าแบบใครตำแหน่งอะไรใครเป็นพ่อครัวแคชเชียร์หรือว่า
จริงๆมีครับจริงๆมีแบ่งตำแหน่งหมดเลยว่าเออแต่ตำแหน่งเนี่ยเราก็ไม่ได้ fix นะว่าใครอยากทำอะไรแต่ว่ามันเป็นการคุยกันว่า ทุกคนอาจจะมีแบบเมนูอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทุกคนอยากทำ
อืม
เราอะเลือกกันจากตรงนั้นใช่แต่เราไม่ได้เลือกว่าแบบอย่างผมอาจจะแบบเออเห็นว่าผมอาจจะทำตรงนั้นดีแต่ว่าก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยผมแบบทุกคนเนี่ยเลือกแต่แบบเมนูที่ตัวเองอยากทำ
ใช่ ครับ
ใช่แล้วเราก็แบ่งกันเลยแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วทุกคนก็ช่วยกันหมดเลยครับมันก็แบบเวียนๆกันสมมุติว่าดังทำเสร็จก่อนผมทำเสร็จทีหลังอย่างเงี้ยดังก็มาช่วยผมหรืออย่างผมเสร็จก่อนดังก็ผมก็ไปช่วยดังอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ทุกคนก็ช่วยกันหมด
อืม ใช่ ใช่ครับผมสุดท้ายเป็นทีมเวิร์กใช่ทีมเวิร์กครับผม
ใช่เป็นทีมเวิร์ก
คะแล้วว่าไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
ลูกค้า
feedback ที่กลับมาว่ายังไงบ้าง
feedback ก็ต้องรอดูในรายการครับผม
<laughs>
แล้วแบบนี้แฟนๆไทยจะมีโอกาสได้ชิมฝีมือบ้างหรือเปล่า
แฟนๆไทยจะมีโอกาสไหมล่ะครับผม
เอาจริงๆอยากมากพี่ต้องโชว์แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
พี่ถา
ก็หาใครดีคะ
Fully Booked เวอร์ชันไทยครับผม
เออพร้อมเลยเอาแบบเมนูที่เราไปทำที่ญี่ปุ่นอะมาทำที่ไทยได้เลยเพราะตอนนี้เราแบบเรียกว่าทำเป็นเลยแหละเพราะว่าแบบโอ้โหไปเรียนมา
ครับผม ใช่
ไม่ใช่เซียนเหมือนเรียนมาเรียนมาจริงๆ
เรียนมาจริงๆใช่นี่ยังมีร่องรอยของความเป็นเชฟอยู่เลยเนี่ยนิดนึง
<laughs> เรียนมาจริงๆครับผม เอ้นิดนึงนิดนึง
อ่า เดี๋ยวเป็นร่องรอยเป็นเชฟเชฟต้องแบบ ต้องมีบาดแผลนิดหน่อยนิดหน่อยครับปกติปกติ
อืม
จะได้ชมกันเมื่อไหร่
จะได้ชมเมื่อไหร่ครับป๊าป๊า
พาพาแจ็ค
เร็วๆนี้ครับผม coming soon ครับผมอีกไม่นานเกินรอแน่นอนครับผม
เร็วๆนี้ ครับผม
ขอย้อนกลับไป ช่วงGMMTV Happy Weekend
ครับผม
อืม
ใครเป็นผู้ประสบภัยอยู่ในทีมผู้ประสบภัยกันบ้างไหมคะ
ประสบภัยนะฮะ
ประสบภัยเหรอ
แก๊งนี้มีความประสบความหรือเราชิลๆเราใส่
ของเราเป็นแก๊งวันเสาร์
แก๊งวันเสาร์
ซึ่งแก๊งวันเสาร์เป็นแก๊งแก๊งฮาไง
วันคอนเทนต์ แก๊งฮา
แก๊งฮาก็คือแบบมาแบบ
วันศุกร์เป็นวันร้อง
ร้อง
วันอาทิตย์เป็นวันเต้น
อ่า
วันเราเป็นวันที่รวมทุกอย่าง เป็นวันที่สนุก
รวมแบบขำไงเรียกว่าแบบอยากแจกความสุขแจกแบบทำให้ทุกคนแบบขำได้อะ
สนุกที่สุด ใช่ครับ ศุกร์กับอาทิตย์นี่ถ้าจะให้มาตลกเหมือนวันเสาร์ก็ไม่ได้นะครับผมครับเออจ่ริงๆ
นี เออรวมตัวเราก็รวมตัวโชว์เพลงเดียวกันด้วยเรามีเพลงช่วงนี้
เออ ใช่เพราะเรามี ใช่เรามีหัวหน้าทัพ
เออ
พี่อ๊อฟจุมนะครับผมใช่
เป็นหัวหน้าแก๊งเลย
หัวหน้าแก๊งเลย
หัวหน้าแก๊งวันเสาร์
ตึงเลยพี่อ๊อฟ
อืม
ใช่สนุกมากครับผม
คนนี้ตัวติดกันเหมือนกันนะ
เฮ้ยรู้ได้ไงฮะ
ใช่ครับ อ่า
เอ้าเฮ้ย
เขาพูดกัน
อ๋อ
เออออกงานยังมาคู่กันเลย
เห็นไหมเรายังไงดี
อ่า
อะไรนะฮะใช่
เราจะไปสู้กับจุงบุ๊กหรือเปล่า
จุงบุ๊กอ๋อจริงผมแบบ มันเนี่ยเขาว่าต้องพูดไงดีนะแต่มันเป็นเรื่องบังเอิญครับที่ผมกับดังมีงานคู่กันบ่อย
เรียกว่า เออ อืมเป็นเรื่องบังเอิญไม่มีอะไรแบบโอ้โหไม่ได้ตั้งใจก็เราแบบสนิทกันไปกินข้าวด้วยกันนู่นนี่นั่นที่ญี่ปุ่นเราก็อยู่วันเดียวกันด้วยนึกออกว่าแบบเหมือนคนอื่นๆแบบบางทีอาจจะแบบเอ้ยทำไมไม่อยู่คนนี้บ้างไม่อยู่คนนู้นบ้างอ่ะจริงๆมันคนละรอบมันซ้อมคนละรอบเราแทบไม่เจอกันเลยครับผมใช่ก็จะเจอแค่คนวันเสาร์
ใช่ครับใช่ ใช่ มันคนละรอบกันใช่ ใช่ครับมันแยกกันหมด ใช่แต่จริงดีเหมือนกันนะแบบเพราะว่าเอาจริงมันก็เหมือนแบบเปลี่ยน mood บางอย่างของรายการอะไรเงี้ยครับใช่ก็ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆที่แบบว่าทำให้มี
อืม
Happy Weekend ครับใช่เพราะว่าอย่างแต่ละคนกับผมไม่เคยร่วมงานด้วยอย่างพี่เอิร์ธ พี่ออฟหรือว่าพี่กันอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยแบบร่วมคอนเสิร์ตด้วยกันซึ่งก็แบบสนุกมากใช่
ครับผม ใช่
เป็นการได้ทำความรู้จักพี่ๆในค่ายด้วยเนาะพี่ๆน้องๆในค่าย
ใช่ครับ ใช่
อืม
แล้วเคมีที่เข้ากันของเราสองคนคิดว่าคืออะไรคะ
อะไรนะฮะ
เคมีที่เข้ากันของเราสองคนคืออะไรคะ
ที่แน่ๆเลยนะเอาจริงเคมีที่เข้าที่เราสองคนอ่ะทำไมถึงเคมีเข้ากัน
อะไรนะ อ่า
ผมอ่ะรู้สึกว่าที่แน่ๆเลยที่แบบทุกคนน่าจะเห็นอ่ะไม่ลึกเลย
อืม อืม
ชอบกับกินอะเอาจริงๆว่า
อ่า จริง
เออชอบกินแล้วก็แบบรู้สึกว่าชอบอะไรคล้ายๆกัน
ใช
อะอ่ย่างแบบเหมือนเราก็จะเป็นสายแบบกินพวกแบบกินจุนะแบบ
กิน จินจุ
ขนาดแบบตี 4เรายังนั่งกินกันในห้องเลย
เราแบบ
เออ
ดังเดินมาพี่ฟอส
นี่
ผมหิวอีกแล้วว่ะพี่ พี่ก็หิวเหมือนกัน
อ้าวเรียบร้อยเพราะแบบบางคนอ่ะดังจะแบบเฮ้ยดังหิวแล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยเพิ่งกินมาเองนี่อันนี้ก็คือแบบ
อืม อ่า
ไม่ได้ละ <laughs> อันนี้ก็คือแบบ
แล้วมันไม่ มีใครห้ามกันเลยอ่ะ
เออไม่มีใครห้ามกันเลย
กลับญี่ปุ่นมาน้ำหนักผมขึ้น 1.5
เออแต่มันเป็นความสุขฮะ
แต่มันอร่อยครับ
ใช่อืม
ค่อยมาว่ากันที่ไทยเรื่องลดน้ำหนักไม่เป็นไร
ใช่
เพราะเราไม่ได้กินที่นู่นบ่อยๆอะเนาะ
จริงจริง
ใช่
ไปกินให้คุ้ม
อะไรนะครับ โอ้โหช้อปปิ้งเหรอครับเอาจริงเขาเรียกว่าซื้อตีคู่กันเลยอ่ะ
โอ้โห
ดังมีฟอสมีอ่ะฟอสมีดังมีอ่ะซื้อเหมือนกันเลยอ่ะ
จริงครับผม อ่า
คู่เลยอ่ะมีคู่เลย
ครับผม ใช่แต่ยังไม่ได้โชว์เลยเนาะยังไม่ได้เอามาโชว์เลยอืม
ความฮา ใช่ไม่ได้โชว์ความฮาคืออะไรรู้ไหมครับ ผมซื้ออันนี้ปุ๊บ พี่เขาบอกอันเนี้ย last one คู่นะ
อ่า
ไอ้ดังเดินมางั้นผมเอา
เฮ้ยตอนแรกไม่ได้ plan เนี่ยเออ
ไม่ถามราคาด้วยนะ ไม่ถามราคาเลยเอาเลยจริง
แพ้คำว่า last one
last one ครับ แพ้คำนี้
โอเคงั้นสุดท้ายฝากงานของเราสองคนหน่อยครับ จะมีอะไรยังไงปีนี้ครับ
ครับผม
จัดเลยพี่
ครับผมได้ครับก็ฝากผลงานปีนี้ด้วยนะครับก็มี School Ranger นะครับผมก็เป็นบทบาทใหม่ของผมนะครับแล้วก็มี LL 2024 ครับผมส่วนซีรีส์นะครับรอ part 2รอ
ครับผม
Official นะครับมีหรือไม่มีนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
อ่าครับผมของดังนะครับก็รายการที่กล่าวถึงแล้วอยากให้ทุกคนเห็นมากๆนะครับผม Fully Book นะครับผมเป็นรายการ
อ่า
Reality ที่เรา 6 คนมาทำอาหารนะครับ
ใช่ครับ
แล้วส่วนซีรีส์ของดังนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมใกล้เปิดกล้องแล้วแหละเปิดเดือนนี้เลยไม่เกินเดือนหน้าแน่นอนครับผมนี่อุตส่าห์ไปตัดผมมา
อืม เอ
เฮ้ สั้นมาสั้นละ สั้นแต่ยาว
อ่า
<laughs> ครับ
แต่ผม
ฝากด้วยนะครับ
ได้ครับ spoil นิดนึงครับผม
นี
ผมค่อนข้างมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนครับผม
่ นี่คนนี้เซอร์ไพรส์เยอะ
อะไรนะครับ เนี่ยนะครับพูดแค่นั้นแหละเซอร์ไพรส์
เอ้ย part สองนี่เซอร์ไพรส์เยอะเหมือนกันนะ
ฉีกเลยไม่มีขึ้นเวทีเลย
เอ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์แบบแฮ่
เซอร์ไพรส์อะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ครับผมขอบคุณครับ
หยอกๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ